สวัสดีค่ะ วันที่ 8 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2569 นอกจากจะเป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้ว ยังเป็นวันออกเสียงประชามติอีกด้วย โดยเปิดให้ใช้สิทธิ์ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา
การออกเสียงประชามติ คือการที่ประชาชนใช้สิทธิ์ออกเสียงลงคะแนน เพื่อแสดงความเห็นต่อประเด็นสำคัญของประเทศโดยตรง ไม่ใช่การเลือกบุคคลนะครับ
สำหรับการออกเสียงประชามติในครั้งนี้ เป็นการออกเสียงเพื่อให้ความเห็นชอบหรือไม่เกี่ยวกับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับตามกรอบที่กฎหมายกำหนด
สำหรับการลงประชามติ ผู้มีสิทธิ์จะได้รับบัตรออกเสียงประชามติ ซึ่งเป็นบัตรสำหรับแสดงความเห็นต่อคำถามประชามติที่กำหนดไว้ ในการออกเสียงประชามติ ผู้มีสิทธิ์สามารถแสดงความเห็นได้ 3 แนวทาง ได้แก่ เห็นชอบ ไม่เห็นชอบ และไม่แสดงความคิดเห็น
นี่คือการให้คำตอบกับประเทศ ไม่ใช่ให้กับนักการเมือง เป็นการแสดงเจตนาของประชาชนโดยตรง ต่อประเด็นสำคัญของบ้านเมือง
ขอเชิญประชาชนผู้มีสิทธิ์ทุกท่าน ศึกษาข้อมูลให้รอบด้าน และออกไปใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติ
ในวันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา อย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์
นะครับ
ทุกเสียงของท่านมีความสำคัญต่อการกำหนดทิศทางของประเทศ
เราเลือกกันเองได้ไหม My voice, my choice อนาคตเราเลือกเอง